การจากไปของหมอกระต่าย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจักษุวิทยาที่หายาก ในไทยมีไม่ถึง 50 คน จากที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในการช่วยเหลือคนอีกมาก แต่กลับต้องมาจบชีวิตลง เพียงเพราะเดินข้ามถนนบนทางม้าลาย แต่ยังถือเป็นการจากไปอย่างทรงค่า เพราะเรื่องนี้กลายเป็นเสมือนแสงส่องไปยังมุมมืด กับปัญหาวินัยการใช้รถใช้ถนนที่เป็นเช่นนี้มานาน แต่คนเลือกที่จะชินกับมัน แทนการทำให้ถูกต้อง อย่างที่นายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน สะท้อนความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนไว้ว่า
เราลองมองเรื่องนี้เหมือนภูเขาน้ำแข็งนะฮะตัวยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำภาพใหญ่ๆของการสูญเสียเรามีคนตายรวมปีหนึ่งถ้าก่อนโควิดก็ 20,000 ปีที่แล้วนะฮะมีเหตุการณ์โควิดก็ลดลงมาเหลือ 17,000 ก็ตกวันละ49 คนแต่ในจำนวนนี้นะครับ 6-8% เป็นคนเดินถนนก็ตก 800 ถึง 1,200 แต่ที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ 5% ที่มี severe head injury จะลงเอยด้วยพิการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละปีเรามีเคสพิการเนี่ยหลักหมื่นคนเรื่องราวทั้งปวงเนี่ยฮะไอ้ตัวรากของภูเขาน้ำแข็งฐานคิดที่ควรจะตั้งหลักให้ดีคือว่า ถ้าเรายอมรับซึ่งจริงๆต่างประเทศเขาเน้นการจัดการเรื่องนี้ยอมรับก่อนว่า human make the error หมายความว่ายังไงคนก็มีโอกาสผิดพลาดนะฮะเหมือนเวลาเราขับรถนะบางทีเราก็อาจจะลืมปิดไฟลืมคาดเบลต์อะไรเงี้ย ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะฮะเรื่อง road safety เนี่ย human make the error จะพบเยอะถ้าเป็นสากลนะฮะพบได้ถึง2 ใน 3หรือมากกว่านี้ส่วนฝ่าฝืนอย่างเช่นขับเร็วมากๆดื่มขับหรือย้อนศรอย่างเงี้ยจะเจอแค่1 ใน 3แต่บ้านเราเนี่ยบางทีครึ่งๆเลยนะฮะบ้านเรามีพวกฝ่าฝืนนี่เยอะไม่แพ้ error เหมือนกันเพราะงั้นบ้านเราก็คงต้องจัดการต่างไปคือจัดการฝ่าฝืนด้วยเข้มกับกฎหมายด้วย
เช่นเดียวกับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัย ผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลก ด้านการป้องกันการบาดเจ็บ มองปัญหาเรื่องนี้ว่า
ปัจจัยที่เป็นมูลเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับทัศนคติความเชื่อวัฒนธรรมที่แฝงและอยู่ในสังคมไทยข้อแรกก็คือทัศนคติของคนไทยส่วนมากไม่เห็นคนเดินถนนอยู่ในสายตาคนเดินถนนส่วนใหญ่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเป็นผู้ด้อยโอกาสที่ถูกเอารัดเอาเปรียบซึ่งสะท้อนออกมาเห็นเป็นประจักษ์คือทางเท้าที่มีขนาดเล็กบางแห่งทางเท้าก็ไม่มีทางเท้ากลายเป็นที่ขายของเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งบนทางเท้าคนเดินถนนต้องหลบไปเดินบนผิวจราจรข้อที่2คนไทยเคยชินกับการขับรถเร็วข้อที่3คือทางม้าลายที่ใช้กันอยู่ไม่ได้มาตรฐานข้อที่4คนไทยยังไม่มีวัฒนธรรมจอดรถให้คนข้ามตรงทางม้าลายทางม้าลายยังไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับคนเดินข้ามถนนอีกข้อนึงคือการบังคับใช้กฎหมายบ้านเรายังหย่อนยานอยู่มาก คำถามก็ว่าทำอย่างไรจึงจัดการกับปัญหานี้ได้ ในการประชุม World Conference for Injury Prevention and Safety Promotion ที่ฟินแลนด์ในปี 2016 คำสำคัญที่เสนอในที่ประชุมครั้งนั้นก็คือ The quick win is slow speed ทำยังไงให้คนในสังคมขับรถให้ช้าลง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ทำให้คนเดินถนนปลอดภัย แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้รถใช้ถนนทุกประเภท ขอให้พวกเราทุกคนทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างวัฒนธรรมใหม่เพื่อความปลอดภัยทางถนนด้วยการหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายและขับรถให้ช้าลง
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อเสนอที่เห็นตรงกันว่า ถึงเวลาแล้วที่เราคนไทยทุกภาคส่วนต้องช่วยกันจริงจัง ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเหมือนกับการจุดไม้ขีดไฟ ที่สว่างเพียงวูบเดียวก็ดับ แต่ให้เป็นการจุดเทียนเวียนต่อกัน ด้วยการสร้างวินัยจราจร โดยเริ่มจากตัวเอง เคารพกฎจราจรโดยไม่ต้องให้มีใครมาตามจับ ขับช้าอีกนิดให้ทุกชีวิตปลอดภัย ไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อ หรือเป็นฆาตกรโดยไม่ตั้งใจเพียงเพราะไร้วินัย นฤมล อุดมพร รายงาน